ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ริชบอย หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด 10% ทันทีนะ
สวัสดีชาว YouTube ด้วยครับวันนี้อยู่กับ FIFA 22 มีอัปเดตวันนี้เป็นวันที่ 14 เดือน 11 หรือพฤศจิกาวันที่ 14 นะครับ เป็นตีหนึ่งวันที่ 13 ซึ่ง การ์ดใหม่มีทั้งหมด 2 นักเตะ 2 คนเท่ากันด้วยกันนะครับ โดยเริ่มแล้วนะครับกับ quest Milestone ที่ ตอนแรกเป็น บุนเดส ตอนนี้ไล่มาจนถึงลาลิก้าแล้วนะครับ โดยเป็นหลุยส์มิลล่านะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู status อีกทีหนึ่งว่า มันเนี่ยจะ status เป็นยังไงนะครับ โดย quest ถ้าทำไม่ยากครับไปที่ Managerial Masterpiece FUT Friendly กดสามเหลี่ยมเข้าไปทุกคนถ้าจะทำ quest ก็ไอโหมดเนี้ยมันคือโหมดที่เล่นด้วย overall ให้ไม่เกิน 77 คือ rate ต่ำนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถใส่ rate 88 หรือสูงกว่าได้แค่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ทีม overall รวมไม่เกิน 77 แล้วก็ ตัว 74 หรือต่ำกว่า ต้องศูนย์เท่านั้น ห้ามใช้ตัวการ์ดเงินนะมาถ่วงมากเกินไปเท่านั้นเอง ซึ่ง quest ที่ทำก็มีชนะ 20 เกม ยิง 30 ลูกด้วยผู้เล่นลาลิก้าอันนี้ชนะ 10 เกมด้วยผู้เล่นลาลิก้า 11 คนนะครับ อันนี้คือยิง 30 ลูกด้วยผู้เล่นลาลิก้า assist 20 ลูกด้วยผู้เล่นลาลิก้านะครับ assist ด้วยการแทงบอลด้วยผู้เล่นลาลิก้า 5 เกม ไม่ใช่ 5 ลูก 5 เกม แล้วก็ยิงจากนอกกรอบหรือยิงไกลนะครับ นอกกรอบเขตโทษ 8 เกมนะครับ ก็ได้รับลุยส์มิล่าไป status เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตอนท้ายครับ เราไปดูนักเตะใหม่คนนึงก่อนดีกว่า นักเตะใหม่คนหนึ่งก็คืออาบาโลโมราตาซึ่งอันนี้เขาอธิบายไว้ว่าเป็นโมราตาเวอร์ชัน flashback นะครับ ซึ่งย้อนกลับไปเวลาที่เขาโชว์ฟอร์มดีกับเรอัลมาดริดตอนนั้นเขาใส่ Adidas X รุ่นปี 2017 2016 2017 นะครับ ซึ่งมันเป็นซีซั่นที่ Adidas รองเท้าได้บันทึกเอาไว้นั่นเองนะครับ โดยเข้ามาดูquest ก่อนนะครับ โอกาสความยากในการทำก็ไม่มากนะครับ เป็น 83 กับ 85 85 นี่ไม่ยากเลย แต่ว่า 83 มันใช้Team of the Week ด้วยใบหนึ่งนะ ก็ดูดีๆว่ามีกันหรือเปล่านะครับ โดย พลังของโมราต้าเนี่ย work rate ยังคงเป็น mid mid นะครับ แต่ด้วยส่วนสูง6ฟุต3ก็ถือว่าสูงมากๆในตำแหน่งกองหน้า แล้วโหม่งดีถึง 97 ใช่ไหมซึ่งภาคนี้มันโยนโหม่งได้ด้วย ก็บางคนก็สนุกกับการโยนโหม่งอยู่ work rate จะเฉยๆ แต่ว่าเท้าก็ไม่เลวนะครับสำหรับเท้า 4 ดาว เป็นตัวสเปน ถ้าหากว่าใครทำเปโดโรดิเกสเอาไว้แล้วเนี่ย จะใช้ลิงก์ได้นะครับ แล้วก็ลิงก์กับตัวลีกลาลิก้าได้ด้วย ซึ่ง status ของเขาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใน FUTBIN กันดีๆอีกทีนึงครับ skill ยิงไม่มีนะครับ ว่า status ของ 2 คนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ไปเริ่มจากโมราต้าก่อนเลยนะครับ ซึ่งโมราต้าเนี่ย จะเห็นได้ว่า boost มาจากเดิมพอสมควรนะครับ ไม่มีอะไรลดเลยคือ boost ล้วนๆนะ boost ล้วนๆ โดยโมราต้าเนี่ย ถ้าหากว่าดูการ์ดทองเนี่ย ก็ Work Rate เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีการปรับแต่งอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าการ์ดมาเป็น flashback อาจจะ boost บวกอย่างอื่นด้วย แต่อันนี้ ก็เหมือนบวกแหละ เพราะว่าบวกยิ่งกว่าการ์ด Adidas Team อีก นึกออกไหม คือบวกมหาศาลเลยนะเรื่องการยิงก็แทบจะเต็มเหนียวแล้ว แล้วก็โหม่งบวก 11 ความอึดความแข็งอะไรถือว่าใช้ได้ เรื่องจ่ายบอลก็บวกประปราย ที่สำคัญคือความเร็วครับ ความเร็ว boost ไปถึง 90 คือเร็วมากๆ เร็วมากๆนะครับ แล้วก็balance ร่างกายคือดีขึ้นมากๆ จากเดิม ความนิ่งอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับผมนะ ซึ่ง ชาวฟุตบินนะครับ ก็ยังไม่บอกว่าเคมีจะใส่อะไร แต่ ถ้าเป็นคนสายกลัวไม่คล่องเนี่ย ก็แนะนำ Engine เลย จะทำให้โมราต้าคุมพื้นที่ตำแหน่งกองหน้าหน้าต่ำ ไปยันปีกได้ด้วยเพราะมีความเร็ว แต่ถ้าหากว่าเป็นสายไถเนี่ย ไม่ได้เน้นคล่องมากเป็นเข้า hot เนี่ย ผมแนะนำว่าจะเป็น Hog มากกว่า เพราะว่าความเร็วมันใช้ได้แล้ว แล้วก็ความคมในการยิงยิงไกลยิงแรงจะได้มากขึ้นหน่อย ส่วนความแข็งแกร่งถือว่าสูง boost stat กองหน้าไปสูงถึง 92 เลยนะครับ แต่สามารถมี Hunter เป็นตัวเลือกได้ ถ้าหากว่าจะเข้า hot สไตล์แบบวิ่งเร็วสุด max ไปเลย แล้วก็volley ดีไม่ยิงไกลนะอันนี้ แล้วคมด้วยก็ Hunter ก็น่าจะเหมาะนะครับ ดีเหมือนกันแล้วแต่ชอบเลยครับโมราต้าตัวนี้ค่าทำมันไม่น่าจะแพงมาก มันยังไม่ขึ้นมาใน FUTBIN นะ แต่ผมคิดว่าอยู่ที่หลักแสนนะครับ ไม่น่าจะเกินนี้ครับแสนต้นๆ แสนกลางๆ ถ้าใครชอบ ยูเวนตุสอยู่แล้วมาดริดอยู่แล้ว เชลซีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำไปเล่นก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่น่าจะมีการ์ดเก่งแบบนี้มาบ่อยๆสำหรับโมราต้านะ ก็ดูดีอยู่ครับดูดีอยู่ ไปต่อที่หลุยมีล่าที่เมื่อกี้ติดเอาไว้นะครับ หลุยมีล่านี่ผมไม่รู้ AI เป็นยังไง แต่สำหรับกลางรับเท้า 3 ถือว่าไม่แย่นะ มี playmaker มีปั่นด้วย แล้ว status มันโหดอยู่นะครับ ถ้าถามผมผมว่ามันโหดอยู่ เป็นตัวฟรีที่ ผมคิดว่าใช้งานได้เลย เพราะว่า status ของมันผมชอบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความอึดที่สูงถึง 96 strength บวกมาขนาดนี้ พลังเกมรับขนาดนี้ เลี้ยงความนิ่งก็เยอะนะครับ ความเร็วสำหรับต้นภาค 78 เยอะเท่ากองเต้แล้วนะครับ แล้วก็ การยิงก็ถือว่าไม่ได้สนใจนะ ไม่น่าเกลียด แต่คือเท้า 3 มันกำลังโอเคอยู่ครับ เรื่องจ่ายบอลก็ดี ใส่ Shadow เข้าไปนี่ CDM 90 เลยนะครับ นี่คือการ์ดฟรีนะทุกคน CDM 90 แล้ว cover ไปจนถึงแบ็คเนี่ย ได้ 90 หมดเลย เพราะฉะนั้นผมว่า AI ผมไม่รู้นะ แต่ Work Rate ก็สวย ใช้เชื่อมเกมกลาง 3 ก็เหมาะ เล่นกลางรับก็เหมาะผมว่าตัวนี้เป็นการ์ดฟรีที่สายฟรี เป็นจำเป็นต้องหาทำเอาไว้นะครับ ลิงก์ไม่ยากด้วยอ่ะ ผมว่ามันน่าจะช่วยได้ ลิงก์ยอเรนเต้ก็ได้ ลิงก์กับ ลิงก์ยอเรนเต้ได้ก็จบแล้วใช่ไหม แล้วก็ตัวสเปนสักตัวหนึ่งก็ในอนาคตก็คงมีมาเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจมากนะ ก็ ประมาณนี้สำหรับตัวฟรีกับ SBC ใหม่วันนี้ ก็สำหรับ YouTube เดี๋ยวฝาก Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนนะผม